สวัสดีค่ะทุกคนมาพบเฟิร์นกับช่อง Fernny Muk นะคะ วันนี้จะเป็น EP แรกนะคะ จะเป็นครัวหัดทำกินนะคะ ก็เฟิร์นก็จะมาทำแกงเขียวหวานคลีนนะคะ เฟิร์นเป็นคนทำอาหารไม่ได้เก่งนะคะ แต่ก็ต้องทำเพราะอยู่คอนโดนะคะ ต้องทำกินเอง โอเค วันนี้เราก็จะมาดู ส่วนผสมเอาคลีนได้เท่าที่คลีนนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย อกไก่นะคะลอกหนังออกพริกชี้ฟ้า แล้วก็น้ำปลา low sodium แล้วก็จะใช้นมแอลมอนด์แทน กะทินะคะ อันนี้พริกแกงนะคะ แล้วก็โหระพา มะเขือเปราะนะคะ มะเขือพวงเฟิร์นไม่ชอบทานนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ โอเค มาเริ่มทำการก่อนอื่นก็เปิดเตา แล้วก็ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ อุ๊ย ประมาณนี้ ก็จะเก๊ๆกังๆหน่อยนะคะทุกคน จากนั้นพริกแกง ใส่พริกแกงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวดูปริมาณก่อน 1ช้อน พริกแกงก็หาซื้อตามห้างตามตลาดนัดได้นะคะ ประมาณนี้ 2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ผัดพริกแกงนิดนึง เหมือนจะน้อยไป อันนี้คือแบบหัดทำจริงๆนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้เป็นช่องที่แบบว่า ทำแบบว่าชำนาญการต่อไปเป็นนมแอลมอนด์นะคะ อันนี้ มันจะไม่แตกมัน เดี๋ยวเฟิร์นตวงให้ก่อน 1คัพ 1ถ้วย เห็นไหม เนาะ เตรียมไว้ก่อนนะคะ พอเริ่มหอมก็ใส่น้ำนมแอลมอนด์ไปนิดนึงก่อน ทำให้พริกแกงละลายนะคะ เราก็เอาไก่เนี่ยเฟิร์นไปชั่งนะคะ มันได้178กรัมนะคะ เสียงจะดังนิดนึง อยากกินขนมจีน แกงเขียวหวานไก่มากเลยอะทุกคน แต่ว่าพอเวลาไปซื้อเขาบางทีเราก็ไม่ได้เป็นไก่ที่เป็นแบบว่า เป็นเนื้อที่ เราคัดวัตถุดิบได้เนาะ บางทีมันก็จะมีกระดูกบ้าง หรือว่าจะมีแบบ มีมันติดมาบ้าง เราก็จะเป็นคลีนสายกลางนะคะ โอเค จากนั้นเฟิร์นก็จะใส่นมอัลมอนด์ไปหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปด้วย น้ำเปล่าประมาณ1/2นะคะทุกคน ก็เลยดำเลยอ่ะ เฟิร์นเมื่อกี้เฟิร์นปิดเตาไปนะคะ 5 นาทีอ่ะได้ ดูสิมะเขือไม่สวยเลยอ่ะ ทีนี้ต่อมาเราก็จะปรุงนะคะ เราจะใส่ น้ำตาลนะ น้ำตาลอันนี้ก็แล้วแต่ชอบ เฟิร์นก็จะลองใส่ประมาณนี้ก่อน นี่นะคะ ลองใส่ประมาณนี้ 1 ช้อนก่อนนะคะ ปรุงแต่น้อย ต่อไปก็น้ำปลา low sodium ประมาณนี้นะคะ มะเขือดำไปหน่อยนึงเลยทุกคน หม้ออันเนี้ยทุกคนมันน่ารักก็จริงนะ แต่ว่ามันมีข้อเสียคือพอรุ่นที่เป็นหม้อไม่มีด้ามจับตรงนี้มันร้อนมากเลยอะค่ะ แล้วแบบเราชอบเผลอในขณะที่หม้อตามตลาดทั่วไปตรงเนี้ยมันจะไม่ร้อนนะคะ มันจะมีเหมือนเคลือบแบบว่าพวก กันร้อนไว้อะค่ะ พริกแกงเผ็ดแล้วนะ เราทำไปเราก็ชิมไปนะคะทุกคน ถ้าแกงเขียวหวานจะให้อร่อยอะเขาต้องใส่ ต้องเค็มๆหวานๆใช่ไหม แล้วเขาก็ต้องใส่ น้ำตาลปี๊บ แต่ว่าเฟิร์น ก็ว่าจะลองไม่ใส่ดูนะคะ ขอหวานอีกนิดนึงประมาณนี้ เราใช้น้ำปลาสูตร low sodium นะคะ ซึ่งจริงๆถ้าทุกคนมีน้ำปลาสูตรไหนก็ใช้ได้อะค่ะ เราแค่คุมปริมาณน้ำปลาเอา แล้วก็เรามาใช้นมแทน กะทิเนี่ย มันก็ถือว่าเราก็คลีนระดับหนึ่งแล้วเนาะ คือการที่เราใช้นมตัวแอลมอนด์นะคะ มันจะไม่ได้มีมันให้แตกนะ หรือถ้าจะใช้นมวัวที่เฟิร์นเคยลองก็จะเป็นนมแบบ 0% fat เนาะ เอานมพวกนั้นมาทำนะคะ แต่พอเป็นแอลมอนด์เนี่ยมันก็จะยิ่งคลีนเข้าไปอีกนะคะ แอบเผ็ด พริกแกงใส่เยอะไปแอบเผ็ดนะคะ จริงๆก็พอได้แล้วแต่เฟิร์นอยากได้เค็มอีกนิดนึง เท่านี้ โหระพาเนี่ยเขาสุกง่ายนะคะ เราไว้ใส่ที่หลัง แล้วก็เดี๋ยวเราจะโรยพริกชี้ฟ้าก็เสร็จแล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเฟิร์นก็จะลวกเส้นขนมจีน เฟิร์นซื้อเส้นขนมจีนแห้งมานะคะ พอซื้อแบบเป็นถาดเล็กอะ ก็กินไม่หมดสักที จะเผ็ดไปหน่อยนึงนะคะเนี่ยตอนเนี้ย จริงๆก็อร่อยแล้ว แต่เฟิร์นขอใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง เฟิร์นเป็นคนชอบกิน ขนมจีนแล้วก็เหยาะซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ เอาแค่นี้ เราเป็นแค่สายกลางนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าคลีนจ๋าปรุงจนจาง จนเราไม่ได้รสชาตินะคะ ลองใส่โหระพาดีกว่า ชุบ ประมาณนี้ ชอบน้ำเยอะเราก็ใส่เพิ่มปริมาณนม เพิ่มปริมาณน้ำได้นะคะ ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ เติมนมไปอีกเศษ1/4นะคะ จากเมื่อกี้ที่ใส่คัพเดียว โอเคนะคะ สวยงามอร่อยด้วย แต่ว่าพริกแกงเผ็ดจังเลย รอบหน้าอาจจะต้องลดลงนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ แกงเขียวหวานคลีน เดี๋ยวไปกินกับขนมจีนนะคะ ตั้งไฟเราเตรียม ต้มเส้นขนมจีนสมุนไพรนะคะ นี่ อย่างนี้เลย ประมาณนี้ อุ้ย เขาบอกว่าให้เอาเส้นขนมจีนแช่น้ำ 20 นาทีอ่ะ ของเราไม่ได้แช่ทุกคน ไปเลยเนาะ
ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ